มา มาพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดหมูพะโล้หรือหมูตุ๋นพี่น้อง เอาเศษหนังหมู เนื้อหมู สามชั้นแหน่ เนื้อเศษๆ อะพี่น้อง เนี่ย ผมเอามาทำเป็ดตุ๋น เอ้ย หมูตุ๋นหรือพะโล้ นี่พี่น้อง กินข้าวงายหรือข้าวเช้าเด้อพี่น้องเด้อ นำกัน หอมหวน ผมสิบ่ใส่ไข่เด้อพี่น้อง สูตรของผมเองครับพี่น้อง ไปกินนำกันพี่น้อง ไปกันเลยครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกๆ ท่าน เอาพี่น้อง มาเจอกันอีกแล้วครับ ทางช่องแก่นกินชมเหมือนเดิมพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้อง ทั้ง สปป.ลาว บ้านใกล้เรือนเคียง ทุกที่ทุกหม่อง ต่างประเทศต่างแดน ที่รับชมทางช่องแก่นกินชมอยู่ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ มา มา มาพี่น้อง มื้อนี้ง่ายๆ พี่น้อง เป็นอาหารจานด่วน เนื่องจากบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดงานหลายพี่น้องเอ้ย เป็นข้าวสวยข้าวเจ้ามะลิอย่างเดียวพี่น้องเนี่ย หมู มันเป็นหนังหมูเศษหมูที่ว่าเขาสิเอามาลวนไหมพี่น้อง เอามาลวนเอาน้ำมันไหม ผมก็เลยมาเอาอีกส่วนที่ว่าเป็นมันน่ะ แยกไป ไปลวน ไปลวนหรือไปจูน เอาน้ำมันเพื่อไว้ใช้ทอด หรือทำกินต่อไปพี่น้อง ผมก็เลยเอาส่วนหนังเนี่ย มาเฮ็ดเป็นพะโล้ หรือมาตุ๋นนะพี่น้อง เนี่ย ก็โอเคพี่น้อง มา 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 เอิ้นว่าเมนูหมูตุ๋นหรือหมูพะโล้ก็ได้พี่น้อง ผักก็มีอันถั่วพูพี่น้อง มีแตง มีหอมผักชีนี่แหละ มาพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกัน อันนี้ก็จั่งสิเฮ็ดให้เบิ่งเลยพี่น้อง บ่ได้นั่นเบิ่งไร เฮ็ดตอนที่ว่าอันต้มแล้ว มาพี่น้อง ผมสิบ่เฮ็ดหวานคักพี่น้อง ออกกลางๆ โอเคพี่น้องโอเค แซ่บครับ ลองไปจัดเบิ่งพี่น้อง ซื้อมาจากปาน ส่งหลานมื้อวานพี่น้อง ถุง 10 บาทได้หลายหลายห้อง ตลาดปาน มีโอกาสแวะไปก็ไปเบิ่งเด้อพี่น้อง เขาเอิ้นอิหยังอะ วงเวียนปลาหมึก ปลาหมึกแรกพี่น้อง ก็เข้าไป อยู่ขวามือ ตลาดใหญ่ ตลาดใหญ่อยู่เด้พี่น้อง พวกผัก พวกอาหารสดมีหมดแหละ ลองไปแวะเบิ่ง ซื้อพร้อม มากินแก้เลี่ยนมาใช่ไหม โอ้ ขึ้นจมูกแล้วพี่น้อง เสียงนกเอี้ยงนกเขาพี่น้องเต็มไปหมด ผมตุ๋นบ่โดนเท่าใดพี่น้องมันก็เลย บ่เปื่อยเท่าใด เจตนาให้มันกุดๆนะพี่น้อง คันมันเปื่อยแล้วเพราะว่ามันสิกระเลื่อนมันสิกินยาก ต้องเอาแบบ มันได้ยำกุดๆ ตักมาหลายโพดพี่น้อง ช่วยกินบ่หมดดอกข้าวสิหมดแล้ว ใส่ลูกโดดก่อน จวดขนาดนี้ล่ะพี่น้องลูกโดดโอ้ยสุดยอด แตงนี่ก็ถุง 10 บาทพี่น้อง อาจสิเบิ่งรูปหน่วยบ่งามหรอก แต่ว่ามันอ่อนอยู่ ชาวบ้านปลูกเองเอามาขายเองพี่น้อง เดี๋ยวบางช่วงผมเอา แอบอยู่เม็ดหนึ่งพริก พอก่อน บ่ไหว เผ็ด พอแล้วพี่น้อง อันนี้กินบ่ไหวดอก เอาไว้กินใหม่ มันมันหลายพี่น้อง เอาพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน ใครอยากกินอะไรอยากทานอะไรก็จัดตามนั้นนะพี่น้อง กินให้อร่อย กินให้แซ่บ กินตามปากเจ้าของ ตามความอยากของเจ้าของเด้อพี่น้อง อย่าไปฝืนกินอย่างอื่น แล้วก็กินแค่พออยู่ อย่าไปกินจนฝืนจนมันแน่นอึดอัด ลำบากฮอดหมอฮอดคนอื่น ขอฝากขอเตือนไว้จังซี่ล่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดกินได้หลายก็กินไปพี่น้อง บ่ว่ากัน กิน แต่ว่าสำหรับผมนี่กินแค่อิ่มพี่น้อง เอาแค่อิ่มพอ เอาแค่อิ่มแล้วก็เอาแค่แซ่บ เอาของที่ตัวเองอยาก ของที่เองมัก มักแนวใดกินแนวนั้น อยากอิหยังก็กินจัดแนวนั้นพี่น้อง เอา สำหรับนี้ช่องแก่นกินชมต้องฝากไว้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปพบกันคลิปหน้าคลิปต่อๆ ไป ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจผมเด้อพี่น้อง วาจาใดบ่สุภาพ การกระทำใดบ่เรียบร้อย กราบขอประทานอภัยไว้ ณ โอกาสนี้ด้วยพี่น้อง จั่งใดก็ฝากดูโฆษณาให้นิดนึงพี่น้อง แล้วฝากติดตามหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสินำเรื่องราวดีๆ มีอหย่างดีๆ มานำเสนอพี่น้องต่อไป เอาพี่น้องดูคลิปแล้วก็มีความสุขหลายๆ ร่ำรวยร่ำรวย เฮงๆ ปังๆ เด้อพี่น้อง สวัสดีครับ บ๊ายบาย